สวัสดีครับ เมื่อพูดถึงสุนัขหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับสายพันธุ์ยอดนิยมอย่างโกลเด้น ชิวาวาหรือว่าไซบีเรียนฮัสกี้ แต่ยังมีสุนัขสายพันธุ์ที่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจอย่างมาก วันนี้เราจะพาไปพบกับ 3 สายพันธุ์สุนัขที่คนนั้นไม่ค่อยรู้จัก แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์และก็เอกลักษณ์ครับ 1. นอร์วีเจียน ลุนหุ่น นอร์วีเจียน ลุนหุ่นมีต้นกำเนิดจากนอร์เวย์ครับ เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เนื่องจากมันมีนิ้วเท้าพิเศษถึง 6 นิ้วในแต่ละขาครับ และยังสามารถบิดข้อต่อคอได้จนถึงเกือบ 180 องศา ในอดีตพวกมันถูกเลี้ยงเพื่อช่วยในการล่านกพัฟฟินครับ ในพื้นที่ของชายฝั่ง 2. บอซอย มีต้นกำเนิดจากรัสเซียครับ บอซอยหรือที่รู้จักกันในชื่อรัสเซียนวูฟฮาวเป็นสุนัขล่าเนื้อที่มีรูปร่างสง่างาม และก็ขนยาวสวยงามครับ พวกมันเคยเป็นที่นิยมในราชสำนักของรัสเซีย มีลักษณะนิสัยสุภาพและก็รักสงบ ทำให้เหมาะกับการเลี้ยงในบ้านที่เงียบสงบครับ 3. แคโรไลนา ด็อก มีต้นกำเนิดจากสหรัฐอเมริกา แคโรไลนา ด็อก หรือที่เรียกกันว่าอเมริกันดิงโก้ เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองที่พบในพื้นที่ป่าของอเมริกาเหนือ พวกมันมีลักษณะคล้ายกับสุนัขป่า มีรูปร่างแข็งแรง และก็สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายได้ครับ สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์นี้ก็คือ มีพฤติกรรมค่อนข้างขี้ระแวงในตอนแรกครับ เหมาะกับคนที่ชอบสุนัขที่มีลักษณะธรรมชาติ และก็ไม่ดัดแปลงสายพันธุ์ สุนัขทั้ง 3 สายพันธุ์นี้อาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับสายพันธุ์ทั่วไป แต่พวกมันก็มีเสน่ห์และก็ความน่าสนใจในแบบของตัวเองครับ หากคุณกำลังมองหาสุนัขที่ไม่เหมือนใคร การทำความรู้จักสุนัขสายพันธุ์เหล่านี้ อาจจะช่วยให้คุณนั้นพบเพื่อนสี่ขาตัวใหม่ที่เหมาะกับคุณก็เป็นได้ครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ